สำหรับท่านใดที่สนใจในพระเครื่องนะครับ คลิปนี้ต้องห้ามพลาดเลยครับ นี่คือพระสมเด็จอนุสรณ์ร้อยปี พระดีทรงคุณวิเศษที่หลวงพ่อแพ อดีตพระอมตะเถระผู้เรืองนาม และแก่กล้าพุทธาคม แห่งวัดพิกุลทองจังหวัดสิงห์บุรี ได้จัดสร้างไว้วาระฉลองวัดพิกุลทองครบ หนึ่งร้อย ปี เมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า นะครับ การจัดสร้างเปี่ยมไปด้วยความสมบูรณ์เพียบพร้อม ทั้งในด้านพิมพ์ทรงที่สวยงาม มวลสารส่วนผสมศักดิ์สิทธิ์มากมาย พร้อมตลอดจนพิธีกรรมสุดเข้มขลัง นับเป็นพระดี ปาลาเบา พระเก่าอายุการสร้างเกือบ สี่สิบ ปีแล้วนะครับ มีอภินิหารประสบการณ์เป็นที่เลื่องลือทั้งในด้านเมตตามหานิยม โชคลาภค้าขาย แคล้วคลาดปกป้องพยันอันตรายทั้งปวงนะครับ ควรค่าแก่การบูชาสักการะเพื่อความเป็นสิริมงคล พระสมเด็จอนุสรณ์หนึ่งร้อยปี นับเป็นพระดีที่จะสร้างตามแบบโบราณอาจารย์ คือมีความเข้มขลัง ดีทั้งในและนอก เชื่อกันว่าจะไม่มีวันเสื่อมนะครับ ดีในด้วยเนื้อหาที่เข้มข้นจากมวลสารศักดิ์สิทธิ์มากมาย ประกอบด้วยผงพระพุทธนวราชบพิตรปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า ซึ่งผสมผงจิตรลดาพระราชทานจำนวนมาก ผงสมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสี จากพระสมเด็จวัดระฆัง วัดบางขุนพรหม วัดเกศชโย รวมทั้งผงพระเบญจภาคี อันลือเรื่องที่ชำรุดแตกหัก ผงจากพระกุ ชำรุดทั้งเนื้อผงและเนื้อดินทั่วประเทศ ผงพุทธคุณทั้งห้าที่รวบรวมจากพระคณาจารย์สหธรรมิก รวมทั้งของหลวงพ่อแพรที่เขียนและลบเอง คือผงอิทธิเจ ผงมหาราช ผงตรีนิสิงเห ผงปัทมัง ผงพุทธคุณ ผงว่าน หนึ่งร้อยแปด ดิน ผงธูป และน้ำพุทธมนต์จากสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ทั่วประเทศนะครับ ดีนอกบังเกิดจากความเข้มขลังในด้านการประจุพุทธาคม โดยหลวงพ่อแพรทำพิธีปลุกเสก นานแรมเดือนด้วยพระคาถาชินบัญชร ทั้งยังได้จัดประกอบพิธีพุทธาภิเษกครั้งใหญ่อีกวาระหนึ่งนะครับ ในวันเสาร์ที่ สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ณ พระอุโบสถวัดพิกุลทอง โดยมีพระเกจิคณาจารย์ชื่อดัง และแก่กล้าพุทธคมมากมายในยุคนั้น ทั่วสารทิศมาร่วมนั่งปรกปลุกเสก อาทิเช่น หลวงพ่อแพร วัดพิกุลทอง หลวงพ่อจ้อย วัดศรีอุทุมพร หลวงพ่อยิด วัดหนองจอก หลวงปู่สิม วัดถ้ำผาปล่อง หลวงพ่อพุธวัดป่าสารวัน หลวงพ่อเปิ่นวัดบางพระ หลวงพ่อหยอดวัดแก้วเจริญ หลวงปู่คำพันธ์วัดธาตุมหาชัย หลวงพ่อมีวัดมารวิชัย หลวงปู่ทิมวัดพระขาว หลวงพ่อเมี้ยนวัดโพกบเจ้า หลวงพ่อเชิญวัดโคกทอง หลวงพ่ออุตมะวัดวังวิเวการาม หลวงพ่อหลิววัดไร่แตงทอง หลวงพ่อเต้าวัดเกาะวังไทร หลวงพ่อแย้มวัดสามงาม หลวงพ่อแช่มวัดดอนยายหอม หลวงพ่อเปลืองวัดบางคลาน หลวงพ่อหวด วัดหัวถนนใต้ หลวงพ่อดีวัดพระรูป หลวงพ่อจวนวัดหนองสุ่ม หลวงปู่โง่นวัดพุทธบาทเขาลวก หลวงปู่ครูบาดวงดีวัดท่าจำปี หลวงพ่อเจก วัดระนาม หลวงพ่อแจ้งวัดใหม่สุทร หลวงพ่อโกะวัดเก้าห้อง หลวงพ่อลำไยวัดทุ่งลาดย่า หลวงพ่อเจริญวัดธัญวารี หลวงพ่อสาลีวัดสาธุการาม หลวงพ่อคง วัดลาหุน หลวงพ่อพิมพาวัดหนองตังงู หลวงปู่ครูบาชัยวงศา วัดพระบาทห้วยต้มครับ ถือได้ว่าเป็นพระอีกหนึ่งรุ่นที่ทันหลวงพ่อแพร และน่าเก็บสะสมมากเลยทีเดียวครับ เราเปิดแบ่งให้บูชาแล้วนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ